มูเพื่อนทุกคนเดอ้อเนาะมื้อนี้ก็แมนอันแดดฮอนไหลตอนมื้อนี้พราเจ้าเนาะสิพามูเพื่อนทูกคนเออพวกข่าวจะไปติดนกเนาะนกอาบน้ำอยู่ห้วยปุ้นเลยเนาะพวกข่าวจะไปติดนกเนาะนไอเก่ามานี่มันแม่นเก่าติดนกหรือว่าต่างแนะนะ่เนาะบางคนเอื้อนเก่าบางคนเอื้อนต่า,างาาติดหนูติดนกเนี่ยนะนะไปนำกันไปซุ่มไปเบื้องว่า สิได้บอ่อเนาะสิได้ผลบอ่อเนาะ <c ười> เคยเห็นอยู่ใน YouTube เนาะ <c ười> ขาเจ้าติดได้ไลไหลายหลเนาะอันซันมื้อนี้ข้าพเจ้าก็สิพาหมู่เพื่อนทุกคนเด้อเฮาไปนํากันเนาะไปเบิ่งนํากันอันซันเฮาไปนํากันเด้อพร้อมเดียวเนาะมันก็บ่ไกลปานใดเนาะอ <c ười> ยู่ลู่พุ่น,นเนาะแลา,าวพวกเฮาก็ไปข้าพเจ้าก็พาหมู่เพื่อนทุกคนไปเนาะอ่าอย่าจงเนาะจงพงศ์ส่วนส่วนตู่เนี่ย น so ี่ตงตรงนี้สราหลังสตนเ่นี่ตรงท่านทอเสาดนรน้จะเปี่ยปัเสดนะเจอาว่าเสดิสราหลังสตูจ้พ่อ่เสดิปมูวมูปุนดักคายเยมเหมือว่าหมูอัอีเียมูหมอ้อนงน่ะมูลอนนงเยมเหจวนนงเลยยมหมอนอนนงพยงไามเหมูล้อนนงนะนตนัจะช้ดูชกูเงกนาลม่อย่ทุนนอกยะ cà to tọ bổng kia nè cùi không nhiều lon năm hoa đây đây cho một lon nong nè bé một lon nồng đá đê mà thu đá chỉ mua mua nong là đã đê thiên nè chỉ cùi cho bé đỡ bé một lon nong, một lon nồng kia nó nói đủ kia cho nên là cho xí một xe xe cùi một lon nong li trà nè lon nong cứ hái đã xe họ cô chỉ tàu lọ đôi <laughs> rồi thì lọ tới mà thơ bà sẽ dùng một lọ do một lọ này ạ bỏ là cho cho họ tới youtube tới mà là lo mà nó cũng một tiền gì dụng cơ thiên là chỉ nó nó cứ giờ thì nó này chả đồn nó chẳng phải được chả với cho bây giờ là nông một nông cái gì mùng nông này ạ ơi, mà họ đấy, điều tụt chuột Ple này Ple này tụt Ple phân tụt tụt này tụt tụt Ple này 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 tụt Ple này

โอ้ไอ่เท่าปูนี่นะฟังไหมพี่น้องเอ้ยบักคักเยอะๆนี่เป็นตาอ่อนซอนแท้เป็นตาแทบแท้ด้อไอ้ปูนี่อืมโอ้ไอ้ปูอันอันนี้เอันน่ะปูห้วยปูปันเฮาเด้วยนี่นะพี่น้องเอ้ยนี่ปูปันเฮาแท้เลยบักยอะๆอุ้ยโอ้โหปูห้วยปูห้วยนี่ปูห้วยนี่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  Cứ là phù hoài, phù, phù lưỡng, phù, phù thao, phù nhơ phù... Ô, oh, anh, anh nhớ, nhớ khác này Ô, oh, bừng à mặt bình tả xẹp quá ừ, ừ, ừ. lẽ, bởi sơ đứa, ơi Phù hoài bác nhớ nhớ Này, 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 này. Năn, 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 năn. ơi, ไห้ทัาป uh, ูปักเงี <h <h ้ยนี่วัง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 ไปนี่ไปอุ้ยปัดนี่มันจับกลับนะกลับนะหนีบนะหนีบแล้วเฮ้ยอย่าละบ่มีอย่างเสื้อมันนะอย่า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 เอาละเนาะพี่น้องเลยมาหอดที่หอดบ่อนนะเด้อเนาะกับลังมหอดนี่เลยห้วยอยู่นี่เลยเนาะมาหอดละไฮ้ อาไปเบิ่งเด้อว่าม oh! ันเสือเฮาเสือตางเสือเกาเสือบันใดเสือในใดเนาะโอ้ยันน่ะฝนตกแล้วมันผมมา,มาอาบแล้วเนาะนี่เนาะมันฝนนี่แหละพี่น้องเอ้ยฝนตกมาอาบน้ำก็แถวนี้แหละห้วยนี่แหละนี่งวยนี่เนาะเนาะมาหอดที่หอดบ่อนนะเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้แหละนกมาอาบนะลาเอาสิใไสเก่าใส่เนาะเอาเก่ามาใส่อันนี้แหละนำบึงว่าเอาส,แบบสิใไสแบบใ,นในดใส่แนวใดเนาะเป็นน้นำกันเนอว่ามัอนี่มันจะมีนกมาแท้บอรหรือบ,บ,บมีเนาะมีคือเขาวเว้าเขาว,ว่าฮันบอเนาะนี่ห้วยนี่แหละนกมาอาบมันจะอ,อาบน้ำนแถวนี้เนาะมันกินน้ำนแถวนี้ Cạnh, Ôi thì này. ủa, uốn, hoi, à... mình sẽ có Nam nè. à, cùng tập tibát cùng luôn. được không? ại đứa, hả chị, sờ mà lên đó. cho nè. kia, đôi nữa thắt nó là. Hiện tại chế cúi cho bé mà xay Em xay chế một chú đi chăng? Cúi gì? đây một

Thư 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 ăn uh ở đây này, chỗ đây nó hàm à, mà lươm. Lươm mít thì. Và à, chị ở đây nó. Lươm nữa bạn đi. Lồ mười thăm và chị sơ này đấy. Mà lại nó ơi. đang

ติดเสือนี่ว่เจ๊ฉี่ช่วยผมมานะผมก็ดูนะก่องนี้กินนี่วะทำคขาเอามาทานอันนี้นะโดยลงทาอันนี้บ้างทาเสื้อนี่แหละทาให้นกมบบจับนี่ก่อนจะมากินน้ำเลยนะมันจับ จับไม้จับห่าตัวนี้ก่อนนะห่าวน,นี่นหละมันเอาเก่ามาตีนิดสุดที่เลยลองไปดูสิไอผดบอเนาะน้ำบ่โมจักเถื่อนบ่้เอ็ดจักเถื่อนไออ่างนี้นงไอเห็นเขาเจ้าอไอ้เบิ้งนั้นล่าเบิ้งซื่อเนี่ยมันก็ได้ลองมีจักเถื่อนเนี่ย Còn mà tỉnh phun thêm vào cái mâm lỏng này chỉ Nó này, chỗ đó này Nó tới dưới cho là sủa, sủa, sủa như nó này Còn nó có cho này Áo đây nè Thì nó đây Một tít như xưa lại Tăng này như xưa lấy nó Tăng xưa như này à nè là vàng xưa này, này ở máy mà thà cầu xưa này bẹp như là có à mà vàng xưa nó แขมนาบเห่นเนาะแขมหอเซอร์อันค้ามอันนี้แบบนี้เลยลงบึงนะ้งเนาะมันจะได้ผลบะอันนี้เลยอยังบริอ็ดจากเื่อเลยทำอิฐเนะี่ยอันนี้เนะาะแล้วก็ลอบบึง,งนกมานกก็บินมาจับเลยนะมันก็ติดอยู่เลยเนาะเบื่อก่อนก็เดียวแ้ตวตกถัเกีย้วนะนะเกียตังแล้วนะนะ เด้พี่น้องเด้อทาเก่าใส่แล้วเนาะทาเก่าใส่ไม้ได้สำนีเนี่ยนะอะไะบ้ดนนี้ครัก็จะเอาไปยายใส่เนาะใส่ตามอันห้อยน้ำอย,นะยูเนี่ยเนาะนี่ทาเก่าใส่มดแนละ้วเด้อทาเก่าใส่แบบนี้ลนะบึงนี่ชิ้นใหญให้บึงเนละ้วให้บึงเด้อนอนน,นอนะอาทิตย์ถุนอนอนอะเจี๊จนันทอนเออโ่จอมองูว่า ຂໍຕັນຕຸຍເດນາ เดี๋ยวอนอ่อนปอนัดตัวนะถอนเอยนะทีถอนแล้วก็ไปไอไปชอบเปะไปอบเป็นนะอๆนะ

Ừ. Chen binh à. ở đây pin đôi đấy chuẩn bán sưu tang sưu sưu cầu sưu lắm nó chuẩn binh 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 nó chuẩn mình tui quá lạ quá lạ ngờ suối tui quá nè nè này này nè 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 Đâu nè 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 nè

มาเนี้เบิ่งเรือเบิ่งเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเนีอยไปง่างก็ไปเลตยติดสองตัวมีแต่น,นกน้อยเล้วติดนกน้อยสองตัวแล้วเด้อยมัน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 ให้เธอนนให้

ít tuổi nhiều nó thiệt ai là đời tôi nó ai à, mà biết nó nó si hạt si học về bảy pin lẻ giống chú tu mẹ mẹ vàng nó đi แมงวันเขียวเด้อันนี้นะเลยเชียมันนงนตนัวช่วยมาติดจอเนี่ย้องซื้อชิ้เอาโลจปานอปัจเจตุนั่นน่ะนึ่งจุกฮะดาวหรอดานอลอ่ะเอเคเลยเนี่เดี๋พ่อมาช่ยชีนอยังเก Ai tầm một nụ cười nữa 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 xa nữa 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 nữa

นาเด้อเจ้าไปตัวจนน้องดีนาซินะอะเดยาไหลเอาไปตัวนาซินะจอมพ่อยิชุดนะตัวจนน้องตัวนาซิเจเลยพี่เปมาจุลเขานะขน้อยว่า่ยนะจะิมั่วจเลยี่ปมาจุเอเอพ่อยินะ